สวัสดีครับผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูกิ่งพันธุ์ที่เรานำออกแดดประมาณ2 วันแล้วนะครับ ว่าอาการเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ ไผ่จะ <coughs> โทรมหรือไม่โทรมให้เราดูที่ใบเขาได้เลยนะครับ ถ้าเราออกแดดแล้วเขามีอาการที่ว่า เหี่ยวหรือว่าเฉานะครับ ไม่สดชื่น แสดงว่า เราต้องรีบอัดน้ำนะครับ อันนี้พอออกแดดมาแล้วก็ผ่านนะครับ ผ่าน ถือว่าไม่โทรมนะครับ ถือว่าไม่โทรม ตัวนี้อีก2 อาทิตย์เราก็สามารถจัดจำหน่ายให้กับ ลูกค้าได้แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ลูกค้าที่รับกิ่งพันธุ์ไปนะครับ ดูรากนะครับ รากเต็มถุงนะครับ โอ้นี่นะครับ อันนี้คือรากที่เขาออกมาแล้วนะครับ หายห่วงครับชุดนี้ผ่าน 100% ครับ อดทนแข็งแรงนะครับ นี่ มันก็ ถ้าตัวไหนที่ใบเขาเหี่ยวนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะคัดออกให้อีกลูกค้าอีกหนึ่งรอบนะครับ ก่อนขึ้นรถนะครับ นี่ สังเกตดูหน่อที่เพิ่งออกก็มีนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าที่รับกิ่งพันธุ์ไปไม่ต้องห่วงนะครับ ความแข็งแรงนะครับ นี่ นะครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณครับ